กับผม IMGTV Gaming นะครับผม อ่ะ สำหรับวันนี้ครับผม เรามาเล่นเกม ยิงปืน EP 4 กันนะครับผม เราไปเล่นกันเลย เฮ้ย ผิด ผิด ครับ ผมไม่ค่อยให้ติดตามครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ โห ผมได้แค่เดียว เขาโหดแล้วนะ กดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย อ่ะ ลุย
Round start.
ผมฝีมือจะโหดมากนะครับ ฝึกมาอย่างเคร่งครัด มาดิ เอา โห ปืนโคตรโหดอะ ผมจะแค่เกมนี้คุณต่อเลยนะ ก็เล่นแค่ไปเรื่อยๆนะครับผม แค่เกมนี้ไม่ค่อยจะได้แคสแต่ GTA นี่อาจจะไม่มีเวลานะครับผม โอ้